เอาเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง วันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ลาวพัฒนา มื้อวันพุธมันออกตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ วันที่ถืออยู่แต่ว่าเดือนปีบ่ถือบ่เป็นหยังพี่น้องแต่ว่าเลขมื้อวันพุธออกตัวนี้ล่ะนี่8196นี่ล่ะเลขมันออก พิมพ์เดือนพิมพ์ปีผิดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเลขมันออกตัวนี้ล่ะนี่8196นี่ล่ะ เอาคือเก่าพิมพ์ผิดก็เลย เอา มาเบิ่งมาตาม ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง เดี๋ยวได้พี่น้องแป๊บหนึ่ง อาจารย์ฉลองก็ยังเขียนวันที่ผิดคือกันนะพี่น้อง เพิ่นก็เขียนวันที่ผิดคือกันนะแต่ว่าวันศุกร์ก็ถืออยู่แต่วันที่เพิ่นก็เขียนผิดคือกันนะ บ่ว่าจะพิมพ์ผิด68 ลาวพัฒนา อาจารย์ฉลองพี่น้อง พี่น้องเฮาก็อย่าตีอย่าว่ากันเด้อ สา มันต้อง ต่ำมันต่ำ8บ่ได้เนาะพี่น้องต่ำ8นาทีบ่ได้ วิ่งบนล่าง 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 4 5 วิ่งบนล่าง4กับ5เพิ่นเน้นให้4เด่น4รอง5 42 49 45 46 48โอ้จับ4อย่างเดียว59ก็มีตกกันได้พี่น้องได้พี่เพิ่นมีตกกันให้อยู่ กันเบิ้ล กันเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะกันเบิ้ล4 4 5กันเบิ้ลสองคู่พี่น้องบ่หลายหรอก เรียกกันเบิ้ลของเพิ่น มาเบิ่งตัวเน้น ดูตัวเน้นเน้นให้ที่ 42 49 46 48เน้น4คู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้4คู่4หาง ส่วนตัวเน้นตัวเด่น4คู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กันเบิ้ลซื้อดอกพี่น้องนี่ อันนี้กันเบิ้ลซื้อดอกนี่4455นี่ มันก็บ่แน่เด้มื้อแรกในวันศุกร์ บ่แน่เลขอาจสิมาเบิ้ลมาเป่า อันใดก็เปลี่ยนไปได้หมด เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ ที่21มื้อแลงนี่ อาจารย์เพิ่นให้วิ่ง4กับ5เพิ่นเน้น4ร่อง5ส่วนจับคู่นี่ก็42 49 45 46 48 59กันเบิ้ล44 55เพิ่นก็เน้นให้4คู่เด้อพี่น้อง42 49 46 48นี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อ นี่ ลายมือของอาจารย์เพิ่นงามกว่าที่พี่น้อง เพิ่นเขียนวันที่ผิดก็บ่เป็นหยังกับของวันที่21แล้วพี่น้องเพิ่นเขียนวันที่20เป็นของมื้อนี้ล่ะ เอาตามนี้ครับผม ก็ขอบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานกันมื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่ง เฮงๆรวยๆกัน เอาสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม